สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาชมความคืบหน้าการก่อสร้างทางพิเศษสายใหม่ ซึ่งกำลังดำเนินการติดตั้งชิ้นส่วนสำคัญที่หลายคนให้ความสนใจกันมากๆเลย และโครงการนี้ก็คือทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ซึ่งเป็นการก่อสร้างทางยกระดับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เชื่อมต่อจากบริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และคร่อมเหนือถนนพระรามที่ 2 ไปสิ้นสุดที่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนครับ และหนึ่งในช่วงไฮไลท์ของโครงการก็คือช่วงสัญญาที่ 3 จากงานโยธาทั้งหมด 4 สัญญา ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับซ้อนคร่อมเหนือทางด่วนเฉลิมมหานครในปัจจุบัน จากบริเวณเชิงสะพานพระราม 9 ฝั่งธนบุรี ยาวไปจนถึงบริเวณจุดขึ้นลงที่ด่านดาวคะนองเลยนะครับ โครงการทางด่วนซ้อนทางด่วนในช่วงสัญญานี้ก็จะมีความยาวถึง 5 กิโลเมตร และมีความท้าทายในการก่อสร้างมากเป็นพิเศษ เพราะจะต้องติดตั้งคานพาดขวางและคานทางยกระดับใหม่เหนือทางด่วนเดิม โดยที่จะไม่มีการปิดการจราจรบนทางด่วนด้านล่างตลอดช่วงที่ดำเนินการเลยด้วยครับ ในขณะนี้งานสัญญาที่ 3 ช่วงดังกล่าวก็ได้เริ่มก่อสร้างเสาทางยกระดับใหม่ ขนานไปทางฝั่งซ้ายและขวาของทางด่วนเดิมได้จำนวนหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่มมีการทยอยติดตั้งคานพาดขวางระหว่างหัวเสา ทั้งตรงเชิงสะพานพระราม 9 แล้วก็ช่วงกลางทางไปได้หลายคู่เสาแล้ว ซึ่งก็จะตามมาอีกหลายช่วงในเร็วๆนี้ครับ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ทางพิเศษสายใหม่ล่าสุดสายนี้ก็จะมีขนาด 6 ช่องจราจร มีความยาวรวม 18.7 กิโลเมตร โดยทางการทางพิเศษเขาก็คาดว่าจะสามารถสร้างเสร็จ และพร้อมเปิดให้ใช้งานได้ตลอดทั้งเส้นทาง ภายในปี 2567 นั่นเองนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าของอีกหนึ่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีความน่าสนใจ ซึ่งก็หวังว่าจะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในกรุงเทพและปริมณฑลได้ในอนาคตอันใกล้ครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ